พอหลังจากที่ทำไปคือผิวมันละเอียดมากขึ้นแบบอิ่มฟูเห็นได้ชัดคือมีความเนียนละเอียดเวลาแต่งหน้าจะยิ่งเห็นชัด
อืมเนี่ยถ้าดูด้านข้างจะเห็นเลยว่าแบบคือเรียบเลยเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำ Advance Repair Skin ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าคราวก่อนเห็นผิวหน้าหมอเบนแล้วก็แบบว่าตกใจมากว่าหมอแบบผิวสวยมากก็เลยแบบ request คุณหมอว่าอยากได้แบบผิวดูแบบเนียนละเอียดผิวใสแบบคุณหมอเลยค่ะ ก็วันนี้จะมาทำกันนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ตัวค็อกเทลที่เราจะฉีดนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกลุ่มสารที่ช่วยเติมเต็ม ช่วยลดริ้วรอย ช่วยกระชับผิว แล้วก็กลุ่มที่ช่วยฟื้นฟูผิวต่างๆ และรีจูรันค่ะ
นะคะก็อันนี้จะให้มาดูว่าหลังยิงเสร็จทันทีเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีตุ่มนูนๆนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งยิงเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นความแดงๆของรอยนะคะเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกตอนยิงเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนแบบว่ามีเข็มเล็กๆลงไปแบบจิ๊ดๆความเจ็บแบบว่าเจ็บไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นแบบทนได้อะค่ะ แล้วก็พอหลังเสร็จก็รู้สึกแบบว่ามีความร้อนๆนิดนึง
วันนี้นะคะก็จะพาน้องเมย์นะคะมาอัปเดตนะคะ after หลังจากการทำของ Advance Repair Skin นะคะ ก็หนึ่งเดือนพอดีเนาะอ่ะได้เมย์เล่าให้ฟังว่ารู้สึกว่าผิวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเรากังวลเรื่องแบบผิวมันมีความแบบยับไม่อิ่มฟูอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากที่ทำไปคือผิวมันละเอียดมากขึ้นแบบอิ่มฟูเห็นได้ชัดคือมีความเนียนละเอียดเวลาแต่งหน้าจะยิ่งเห็นชัด
อืมเนี่ยถ้าดูด้านข้างจะเห็นเลยว่าแบบคือเรีย่บเลย
ใช
ก็ผลของ Advance Repair Skin นะคะ ที่เห็นชัดๆหนึ่งก็คือความแน่นอิ่มฟูของผิวนะคะ ความเรียบของผิว fine line เล็กๆเนี่ยจะหายไปนะคะ รูขุมขนนี่ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยแทบจะกริบเลยนะคะ ถ้าคนที่รูขุมขนกว้างจริงเนี่ยก็จะเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากยิงเนี่ยอาจจะมีร่องรอยบ้างเนาะ ของเมย์เป็นรอยกี่วัน
ก็ประมาณห้าหกวันค่ะจะมีรอยช้ำที่เป็นรอยเข็ม
อ่ะแค่แบบบางจุดใช่ไหมที่ว่ามันแบบเราเน้นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่พอหายปุ๊บเนี่ยผิวเริ่ม recovery เนี่ยก็จะเห็นชัดเลยเนาะว่าแบบมันแน่น
ใช่
อืม
เวลาแต่งหน้าจะเห็นชัด เพราะเวลาที่เราแบบปัดไฮไลท์มันจะยิ่งเน้นรูขุมขนใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแต่งหน้าแล้วแบบมันเรียบเนียน คือแต่งยังไงก็สวยขึ้น ก็ส่วนตัวนะคะไม่รู้สึกว่าเป็นหัตถการที่แบบว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีความกังวลเรื่องแบบว่าความละเอียดความเนียนของผิวนะคะ อย่างปกติเนี่ยมันจะเป็นคนที่คลั่งสกินแคร์มากคือเดือนนึงอ่ะซื้อแบบหมื่นสองหมื่นเลย แต่พอลองโปรแกรมนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนแรกคิดว่าราคาสูง แต่พอเราคิดแบบจากที่เราหารเป็นเดือนเนาะ <laughs> มันมันคุ้มกว่าการซื้อสกินแคร์มากๆ คือมันดีขึ้นแบบเห็นผลได้ชัด แล้วก็ที่เหลือเราไปบำรุงด้วยสกินแคร์แบบไม่ต้องเยอะก็ใช่ก็คือแบบ
ไม่ต้องเวอร์ เออธรรมดา basic อืม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าควรค่าแก่การทำมากๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจโปรแกรม Advance Repair Skin นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ at line official account ที่ at lively clinic ได้เลยค่ะ